ปล่อยให้ก่อนตัวเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์งวดที่แล้วเข้าเต็มเต็มๆชุดใบฟ้าพารวย เด้งบนเด้งล่าง สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะกลับมาพ้อกับแอดมิน ในวันจันทร์ที่ 18 ธันวาคมเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆ ตัวเลขเด็ดๆตัวเลขปังๆแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ ต้อนรับปีใหม่กันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับชุดนี้งวดนี้เนาะจ้ะ เป็นจังไดกันเนี่ยเนาะงวดที่ผ่านมามีผู้ใดมีโชคมีลาภกันในบ่16 ธันวาคม ผู้ใดโชคดีแอดมินก็ขอแสดงความยินดีนำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับชุดนี้ก็เป็นแนวทางงวดใหม่เนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะจ้ะสำหรับชุดนี้แอดมินก็ภูมิใจนำเสนอแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะ ต่อด้วยแนวทางของแอดวิตกท้ายด้วยแนวทางตัวเด่นอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ ก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของน้าอ้วนกันก่อนเลยจ้ะซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมา เพิ่นก็ให้เข้าเลขท้าย2ตัวบนตรงๆเนาะจ้ะนั่นก็คือ57เด้อพี่น้องเด้อเอากลับไปเบิ่งต่อกันที่ 30 ธันวาคมกันต่อเลยจ้ะซึ่งน้าอ้วนก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้ว ชุด3โตวก็คือ 753 กับ 764จ้ะ 753 และ 764 ต่อด้วยชุด2โต 53 35 64 46 จ้า แนวทางน้าอ้วน ตามต่อกันเลยพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดวิกันต่อเลยจ้ะซึ่งรัฐบาลไทย 16 ธันวาคมงวดที่ผ่านมา ก็ให้เข้าเลขท้าย 2 ตัวบนเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ57เนาะจ้ะให้เข้า 2 ตัวตรงๆเลยจ้ะ57แนวทางของแอดวิเนาะจ้ะ เฮากลับไปเบิ่งต่อกันที่ 30 ธันวาคม 2566 กันต่อเลยจ้ะซึ่งแอดวิก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้แล้วเนาะจ้ะออกปุ๊บเพิ่นก็ให้ปั๊บเลยพี่น้อง ซึ่งวันนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนไปที่4ร่องหลัก7กับ2นะจ๊ะ เด่นบน 4 ตัวร่องคือ 7 กับ 2 คู่โต๊ดบนให้ไปที่ 4 7 4 2 7 2 และ 2 9จ้ะ 4 7 4 2 7 2 และ 2 9ต่อด้วยแนวทาง 2 ตัวล่างเนาะจ้ะให้เด่นล่างไปที่หลัก1ตัวร่องคือ 8 กับ 4จ้ะ ล่างเด่น1รอง8กับ4ชุด2ตัวล่างให้ไปที่14 18 84และ80ดับบน3จ้าแนวทาง@วิเด้อพี่น้องเด้อแคปให้เบิ่งจดให้เบิ่งกันเด้อจ้าไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้างวดที่ผ่านมา16ธันวาคมก็ให้เขาเด้งบนเด้งล่างพี่น้องชุดใบฟ้าพารวยเนาะจ้าเด้งบนเด้งล่าง57กับ58เนาะจ้าเลขออก2ตัวบน57แล้วก็2ตัวล่าง58 85พี่น้องแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เนาะจ้าบ่เฮ็ดให้ผิดหวังนะพี่น้องแล้วก็ตัวเด่นเช่นเดียวกันเนาะจ้าก็ให้เข้าทุกงวดเลยพี่น้องสำหรับแนวทางตัวเด่นเนาะจ้างวดนี้ก็ให้เข้า16ธันวาคมนี่ก็ให้เข้าตัวเด่นหลักหาเนาะพี่น้องเนาะเฮากลับมาเบิ่งต่อกันที่30ธันวาคม2516กันต่อเลยจ้ะงวดนี้ตัวเด่นก็เป็นเลขตัวเดิมพี่น้องนั่นก็คือ4กับ5จ้ะงวดที่ผ่านมา16ธันวาคมให้เด่นไปที่5กับ4งวดนี้4กับ5เด้อพี่น้องเด้อเด่น4กับ5นะจ้ะเลขโตเก่านะพี่น้องเนาะสายวิ่งสายรุดจัดไปเด้อพี่น้องเด้อ4กับ5นะจ๊ะอาจารย์กรกาฬสินธุ์บ่เฮ็ดให้ผิดหวังพี่น้อง จัดไปเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อจ้ะเพราะว่าสิเป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะจ้ะซึ่งก็ให้เขาเลขท้าย2ตะบน57เนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของ@วิก็ให้เขาเลขท้าย2ตัวบนเช่นเดียวกันเนาะจ้ะนั่นก็คือ57ตกท้ายแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะให้เขาเด้งบนเด้งล่างชุดใบฟ้านั่นก็คือ57 58แล้วก็ตัวเด่นเนาะจ้ะก็ให้เขาลักหาเช่นเดียวกันเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งได้อพี่น้องเด้อเอาไว้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้าเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้าทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า